อันนี้บริเวณช่วงหลังคอกนะครับ มีวัว อยู่ในคอกนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัวครับ ลดลงมาจากครั้งที่แล้วที่ทางช่องได้พา เอฟ ซี มาชม นี่ครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ วัวคุณตาสวยทุกตัวครับ ฝั่งนี้เยอะครับ วัวคุณตาอารมณ์ดีทุกตัวครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ คุณตาครับฟางชุดนี้นี่อยู่ได้ถึงเดือนไหนครับคุณตา
อ๋อถ้าเก็บเต็มยิ่งก็ กินได้เป็นปีอะครับ
เป็นปีครับเอฟซี
ต้องเก็บให้เต็มอะ
ครับ
มันยังไม่เต็ม
อ๋อถ้าเต็มถ้าเต็มโรงตรงนี้ก็คือเป็นปี
นี่
นะครับ
ก้อน
ครับ
ต้องใส่ไว้ข้างนอกมั่ง
ครับ
พอเดี๋ยว มันกินไปเรื่อยๆพอถึงหน้าฝนเราค่อยให้กินในในข้างใน
ครับ
ยังต้องซื้อเข้า ช่วงนี้ฟางเขาเริ่มเกี่ยว
ครับ
อีกหน่อยก็
อ๋อตรงนี้ยังตุนไว้ก่อนใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เก็บมาเรื่อยๆเริ่มแล้วก็เริ่มอัดแล้ว
ครับผม ครับ
นี่มันสะอาดอยู่ก็เก็บไว้เสียดาย
ครับ มีโครงการจะใช้รถไถเก็บมูลของวัวในช่วงไหนครับคุณตา ฝั่งนี้สูงมาก
ก็เนี่ยให้ทุ่งนาดินแห้งก็
ครับ
เอาแมคโครเข้าไปตัวเล็กผมมีแมคโครตัวเล็กด้วยแหละ
อ๋อไมโครตัวเล็กด้วยครับ
รถดำเข้าไปตักเลย
อืม
วิ่งออกสองวันก็แล้ว
ครับ
เนี่ยประมาณสองวันวิ่งไปเท
ครับผม
เทในนานะ รถไถก็ไม่ก็ดัน
ครับ
นี่ก็เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย
ครับ
รถไถ ซื้อมาได้
<laughs> นะครับ
ได้ประมาณ
ยันมาครับ
ไม่ถึงเดือนหรอก เนี่ยว่าจะไว้
ใหม่ๆเลยครับนี่
ไถนาดันดินดันอะไร
ครับผม ซื้อมาต้องได้ใช้ประโยชน์เนาะครับเนาะ
ครับมันมีงาน
ครับ <laughs>
มีงานอยู่แล้วอ่ะ
ครับ นะครับหมูที่คุณตาพูดถึง
มันท้องแล้วมันเริ่มหิวแล้วนี่
<laughs> ครับ ครับ นี่ครับ ทุกอย่างใช้ประโยชน์ได้หมดนะครับ เป็นอาหารหมูนะครับเนี่ย
นี่หมูมันกินจนหมดเกลี้ยงคอกหนึ่งแต่นี่ผม
ครับ ผักบุ้งนะครับ ได้หมดเลย
ทดลองดูไป ถ้ามันกินอันนี้โต หมูมันก็ไม่ผอมนะ
ครับ
เห็นมันอ้วนอยู่อ่ะ อืม มันก็ไม่ผอมนี่
ครับ
คนแก่จะไปเหนื่อยไรก็เวลา
ครับ
มันเราก็แบ่งก้อนก้อนหนึ่งเราก็ยกหลายๆครั้งก็ได้
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องเอาทีเดียวหมดก้อนเนาะ
ครับ ท้องทุกตัวเลยไหมครับคุณตากลุ่มนี้ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยท้องหมดเลยครับ
โอ้โห นี่ครับ เอฟ ซี ท้องทุกตัวครับ ดูสังเกตนมนะครับ ทับตัวหมดเลยไหมครับเนี่ย
ทับตัวหมดทับเทียม
โอ้โห
มีเทียม
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ทับมีเทียม
นี่นำชมท้ายข้อครับ เอฟ ซี แม่วัวท้องทุกตัวครับ
ก็กินง่ายเห็นไหมใส่ฟางมันก็กินแล้ว
ครับ ครับผม
มันไม่เหมือน
ตัวนี้เป็นอะไรครับ เขาหักหักเองเหรอครับเนี่ยครับ
เนี่ยมันกินแล้วมัน ดึงมันกระแทกใส่เหล็กนี่แหละ
อ๋อ ครับกระแทกเหล็ก อ่า
ตัว
ครับ
ก็เลยเขาหลุด
หักหนึ่งข้าง
เขามันเลยหลุด มันกินง่ายนี่
ครับ ไม่มีแมลงวันเลยนะครับ
มีน้อยๆ
ในนิดหน่อยครับ
นี่ก็ได้ขี้หมูยังไม่เหม็นเลย
ครับ
นี่ ง่ายไปยากอะไรใส่แค่นี้ก็ ไปไหนใส่มันรอบแล้วก็เปิดน้ำใส่ไปไหนก็ได้
ครับ
คนเขาเลี้ยงก็เห็นมันยาก
ตัวที่เหลือนี่คือไม่หิวเหรอครับคุณตา ที่ไม่มา
มันมันยังไม่หิว
ครับ <laughs>
ถ้ามันตัวไหนหิวมันก็
โอ้สวยทุกตัวครับ ท้องทุกตัว กลุ่มนี้ สูงใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ท้องหรือยังครับเนี่ย
ท้องหมดแล้วครับ
ครับผม สูงใหญ่มากครับตัวนี้
นี่พวกพวกพวกนี้วัวซื้อมาใหม่
ครับ มีโครงการจะเปิดราคาแบ่งปันเกษตรกรไหมครับคุณตาช่วงนี้
ก็เนี่ยพวกเนี้ยถ้าเขาชอบก็ขายอยู่แต่มันราคามันสูง
ครับ อ๋อ
ห้าหกหมื่นหมูน่ะ
ครับ
แม่เนี่ยแม่นี่ แม่เนี่ยผมทับพ่อนอก
ตัวนี้เหรอครับ
นี่นี่นี่แม่นายเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เอาข้างหลัง
สามพันเปนู่นผ่านเนาะ
ครับ นี่ครับ ค่าน้ำเชื้อเหรอเออค่าทับเหรอครับ
ค่าน้ำเชื้อซื้อน้ำเชื้อมาทับ
ค่าน้ำเชื้อ สามพันแปดครับ พ่อนอก
ก็เห็นมันใหญ่ก็เลย
ครับ
มาลองใส่น้ำเชื้อเขาดู แล้ววัว วัวที่เลี้ยงอ่ะพวกแม่ใหญ่อ่ะมันมีปัญหาอยู่พวกนมใหญ่นี่แหละ
ครับ แม่ใหญ่นมใหญ่ครับ
เนี่ยแต่ตอนคลอดใหม่ๆอ่ะ เราต้อง จับใส่นมให้มันรีดนมมันกินก่อน
ครับ
ไม่อย่างนั้นมันก็กินไม่ได้ น้ำค่ะ
ต้องจับรีดนมก่อนครับ
น้ำเราตักไม่ไหวหรอกทำไมทำไมเนี่ย
ครับ บริหารจัดการการเอาน้ำใส่ครับ
ก็เดี๋ยวมันก็มากิน
เอฟ ซี
มากินเอง
ครับ
เราก็จะจะเปิดให้มันแฉะ
ครับ ไม่เปิดแฉะครับ
มันแฉะแล้วมันขี้เอง
ครับผม
เดี๋ยวก็ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
<laughs> เติมน้ำทุกวันไหมครับคุณตา
วันหนึ่งสี่รอบเนี่ย
ครับ
เนี่ย
โห
ผมมันกินเก่ง
ทั้งทั้งคอกมาจุดนี้จุดเดียวเหรอครับ น้ำเนี่ยครับ
ครับเนี่ย
อ๋อ ถึงว่าครับผม
มันก็มากินรวมกันที่นี่แหละ
วันละสี่รอบครับ
ไม่ถ้าเราใส่ทั่ว
ครับ
เราต่อสายไปลำบาก เนี่ยแม่เนี่ยใหญ่
ครับ
เดี๋ยวคอยดูมันออกกรกฎา
กำหนดคลอดกรกฎาครับ
อ่า
ปีหน้าใช่ไหมครับ
ฮะปีหน้าเนี่ย
ปีหน้าครับ แม่
ก็มันได้สามเดือนแล้วอีกหกเดือนก็ออกแล้ว
ครับ สีสวยครับ
น้ำก็ น้ำเนี่ยมันก็ไม่ใสเท่าไหร่แต่ว่า มันมีจอกกรองมันก็เลยไม่เหม็น
ครับ
ธรรมดาน้ำอย่างนี้วัวกินไม่กินหรอก
ครับ
แต่ว่าจอกมันกรองแล้วมันก็สะอาดเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีจอกเนี่ยน้ำเสียเลยเลย
ครับ